ต่อไปเราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่นครสวรรค์นะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอหนองบัว ก็มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมแล้ว แล้วก็ชาวบ้านไม่น้อยกว่าพันคนได้รับความเดือดร้อนนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลกันค่ะ
ค่ะกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะที่หมู่บ้านห้วยวารีใต้หมู่หกตำบลทานอาหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ถูกน้ำไหลบ่าเข้าท่วมซึ่งทำให้การสัญจรในหมู่บ้านเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะขณะที่นาข้าวกว่า สามพัน ไร่จมน้ำแล้วค่ะ น้ำจากลำคลองห้วยวารีซึ่งรับน้ำจากจังหวัดพิจิตรและเทือกเขาเพชรบูรณ์ได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านห้วยวารีใต้แล้วกว่า สี่สิบ หลังคาเรือนระดับน้ำอยู่ที่ ยี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรชาวบ้านสี่ครอบครัวต้องย้ายไปอาศัยอยู่ที่อื่นเช่นนายโพวันวิโรจน์ที่ต้องขนย้ายข้าวของไปอาศัยอยู่บนยุ้งข้าวหลังบ้านและต้องนำไม้มาทำเป็นสะพานข้ามเพื่อเดินออกจากที่พัก
อยู่ยังอยู่ไม่ได้ครับบ้านนี้ย้ายไปอยู่เพิงที่อาศัยอยู่โน่นครับทำปลูกเป็นแฝกไว้อาศัยอยู่ทำที่หุงข้าวทำที่นอนอยู่หลังนู้น
อืม
หลังนี้น้ำท่วมหมดอยู่ไม่ได้ประมาณเจ็ดวันแล้วครับ
อืมท่วมสูงขนาดไหนแล้วลุง
สูงประมาณสักสี่สิบเซนครับ
อืม
บนพื้นบ้านขึ้นไป
อืมถ้าถ้าวัดจากพื้นดินน่ะเท่าไหร่อ่ะ
พื้นดินนี่ก็ประมาณสัก เมตรครึ่ง
อืม ส่วนโรงเรียนบ้านห้วยวารีใต้ก็ยังคงประกาศหยุดเรียนโดยไม่มีกำหนดจนกว่าระดับน้ำจะลงสู่สภาวะปกติขณะที่นาข้าวของชาวบ้านที่กำลังออกรวงรวมกว่า สามพัน ไร่ก็จมอยู่ใต้น้ำ
คาดว่าจะเก็บเกี่ยวไม่ได้ข้าวกำลังท้อง แล้วออกรวงมั่งอย่างเงี้ยรวงกำลังจะเป็นเกสรเนี่ยมันก็รีบอยู่แล้ว แล้วน้ำท่วมมาเป็นอาทิตย์แล้ว เนาะ คาดว่าวันนี้ผมก็รายงานทางเกษตรเกษตร ว่าคาดอาจจะเสียหายเท่าไหร่หรือเสียหายหมดไหม ผมก็ว่าในหมู่ผมเนี่ยมันไม่ใช่สามวันเจ็ดวันแห้ง มันมาเป็นเดือน ขึ้นทีมันเคยเป็นเดือนจริงๆก็สองเดือนก็มี
ล่าสุดที่อำเภอหนองบัวมีน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ สี่ ตำบล ห้า หมู่บ้าน ชาวบ้านได้รับ